ครับผมผู้ใหญ่เฉลิมศินหรือว่าผู้ใหญ่แดงอายุ54ปีหลังจากผมเป็นปาหวาน14ปีผมแย่เมื่อปี2505มาเนี่ยอาการมันหนักขึ้นก็ไตก็เริ่มไม่ดีแล้วตับก็ชื้นนะครับเกิดมาแค่50กป,ปีก็จะมาตายซะแล้วแล้วโดยเฉพาะตมทรมานการตามองไม่เห็น แล้วก็ไปหาหมอหมอว่าถ้าแผลคุณติดเชื้ออะไรคุณก็จะโดนตัดทั้งแขนทั้งขาเมื่อท่านน,นะครับมีคนแนะนำนะครับเอาผลิตภัณฑ์นะครับจากศูนย์วิจัยพัฒนามพุทธไทยได้รับประทานผมก็ไม่เชื่อว่าจะจริงหรือเปล่านะครับจะคาเชื่อได้จริงหรือไม่ก็ทดสอบไหนๆก็ในไหนแล้วก็บางวันผมก็ทานเช้าสามางวันสาเย็นสา อยู่ประมาณสักเจ็ดวันแผลที่เป็นแผลวงกว้างใหญ่ช้ำทั้งทั้งสายขวาขานะครับแขนก็ตกสะเก็ดนะครับครับทุกวันนี้ผมแข็งแรงไปใช้ปภูมไปวิ่งออกกําลังกําลังกับดีกว่าเก่าเวีวยนซ้านะครับผมมั่นใจจริงๆจากคณะวิจัยครับขอยืนยันด้วยสัจจคามจริงนะครับขอขอบคุณครับ